สวัสดีครับมาพบกับรายการ Reaction EP สิบแล้วนะครับผม รายการ Reaction เป็นรายการที่เอาคลิปสั้นมานั่งดูมานั่งชมนะครับแล้วมานั่ง React กับฉันนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปทั่วโลกคลิปแบบไหนถ้ามีอะไรน่าสนใจเราจะให้ดูกันแน่นอนนะครับฉะนั้นใครชื่นชอบคลิปแนวนี้รายการแนวนี้ฝากกดติดตามช่องครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์ให้คลิปนี้หน่อยนะครับผมและคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรแนะนำมีอะไรเสนอแนะหรือว่ามีอะไรปรับปรุงหรือแท็กคนที่คุณรักลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักได้ดูจะได้เป็นการช่วยเหลือทางช่องและเป็นการที่ได้ดูคลิปสนุกสนานอย่างนี้นะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคลิปอะไรบ้างและมีอะไรน่าสนใจไป เมื่อทะเลาะกับแฟนอยู่แต่ต้องทำอาหารให้แฟนกิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว หยอดเล็กน้อยมากเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เออโรยพริกไทยเยอะกว่าไข่มึงอีก งอนอะไรพูดกันดีๆก็ได้ เออ นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปน่ารักรักจากน่าจะเป็นทางจีนนะครับก็ไปดูกันดีกว่านะครับมีอะไรต่อไปครับพี่ถามว่าเราเจ้าชู้ไหม กูไม่นะก็คุยกับเธอคนเดียว ไป โอ้โหมาล้อมหน้าล้อมหลังเดี๋ยวมึงดีดน้ำมันโอ้โห โอ้โหปีนโอ้โหเจ้าสาวปีนยังไงโอ้โหมาด้วยครับอย่างกับซอมบี้เลยเวน ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ก็ทั้งเมืองอะครับ <laughs> นี่ทั้งประเทศหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงครับยกให้เป็นเขาเรียกว่าเพย์บอยแห่งแห่งยุคนี้เลย <laughs> ไปครับไปดูคลิปต่อไปดีกว่าครับผมที่พยายามจะซ่อมแซมใจที่พัง ความน่ารักของเธอ ล่วงไปนู่นแล้ว <laughs> ต่อ ขอโทษนะครับนั่นหลุมรักหรือหลุมนรกเนี่ย <laughs> เจ็บจุง <laughs> สุดยอดไปเลยเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มไม่หักครับไป เมื่อคุณบอกว่าไม่มีอะไรพิรุธผมไม่สามารถเปิดซาวได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับไป อืมนั่นแน่ไม่มีอะไรพิรุธจริงเหรอ อ่ะนั่นแน่มองบน <laughs> เอาซะใหญ่เลยนะเจ๊ เจ๊คนที่ตรวจอะ โอ้นักเก็ตปลานักเก็ตปลานักเก็ตปลาอู้นักเก็ตปลา ไม่มีอะไรแน่นะเอาซะน่ารักเชียวเดี๋ยวดูจากตึงๆนะครับนักเก็ตปลานักเก็ตปลาอันนั้นแน่ ชื่อเรื่องว่าวัวก็มีหัวใจนะมนุษย์ไม่กินลังงอน ไม่ให้กินหรอกไงเชอะ <laughs> โอ้งอนจริงจังด้วยเฮ้ยจริงจังอะเนี่ย กินดีก็ได้ไม่ดื้อหรอก ก็ได้เออ เหมือนแฟนคนของของคุณไหมฮะ คอมเมนต์ทีนะว่าเหมือนคนที่คุณรักหรือคนที่อยู่ข้างๆคุณไหมครับ <laughs> ง้อไงดีบอกสิ อยากให้กินนะป้ายเมื่อผมส่งความรักไปให้เธอ เธอ เอาไว้ส่งความรักไปให้แล้วยังไง <laughs> ไอ้เหี้ยมีย้อนสอน ไอ้เหี้ยงงเลยเดี๋ยวยังไงแล้วบินกลับมาอุ้ย ระเบิด <laughs> ไง สะท้อนกลับไม่รับกลับไป ครับไปไปดูต่อไปครับไหนอาการเป็นยังไง ไงมาดิสู้ดิ เป็นหมูเอาไงไอ้ <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วลูกออกไปทำไมเดี๋ยว อ่ะดูทีครับดูที ละยืดละยืดออกไปแล้วโดน ละยืดด้วยนะไอ้เราไงไง ร้องเลย น่าสงสารลูกจังเลย ไปเป็นคลิปเกี่ยวกับกีฬาชนิดหนึ่งครับเธอเธอมาหาหน่อยได้ดิ
Messed up. He still manages to ride and do <laughs> things like that.
<laughs>
Messed up. He still manages.
ไอ้เงารุนแรง แม้แต่บนอากาศก็ไม่เว้น สุดยอดไปเลย โทษโทษโทษลืมดู นี่เราลูกโป่งมาเลย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนึง เดี๋ยวฮะไม่ใช่ลูกโป่งครับ หัวกูครับ กูซ่อมรถอยู่ แล้วแม่งยังเหมือน โอ้โหแม่งเจ็บฟรีเลยเวน ไอ้ครับไปคลิปครับบ่นนักใช่ไหมครับไป
Mm.
โอ้
Oh, kung masusunog yan, masusunog
โดนมือเลยเห็นไหมเอ้ยอย่าวางข้างบนเดี๋ยวมันไหม้เออวางดี
Tigilan mo na yan,
โดนมือเป็นไงบ้างโอ้โหกำลังเกมอะ
Tigilan mo na yan eh.
เอาดีๆที่ทำรีบๆอย่าทำรีบๆโลก
Ako na lang, ma'am. Mamaya niyan, ako na lang.
เอาวะพูดเยอะ
Oh, Eh, masusunog yan. Masusunog yung patong dyan.
เอออย่าวางดิเป็นรอยไหม
Tigilan mo na yan.
นั่นไงโดนข้อมือเห็นไหมโอ้เห็นไหม
Tigilan mo na yan eh.
ดูนี่นี่ตั้งใจหน่อยเออ
Ako na lang, ma'am. Mamaya niyan, ako na lang.
ระวังมั่งหมางแม่งเลยป้าไข่สุกแล้ว เออ ไม่รู้เตารีดหรือตรงนั้นพังนะฮะดูกันเอง ของร้อนอย่าเล่นมัน ไปชื่อคลิปนะครับหลับกาอากาศ ปุ๊บ ไม่ทันใช่ไหมครับขออีกทีนะครับรีรัน ปึ้ง ใส่เลยครับ นี่เลยครับที่หมายความว่าถ้าไอแซคนิวตันนะครับนั่งใต้ต้นมะพร้าวแบบนี้นะครับมันคงไม่ยากขนาดนี้หรอกฟิสิกส์อะ ไม่มีแต่แรงจีครับมีแต่แรงน้ำหนักมะพร้าวล้วนๆ มาเงยไปเมื่อเพื่อนขอให้กูเช็ดปากให้ไปดูกันดีกว่าครับ
มึงปากมันน่ะเช็ดให้หน่อยได้ปะ
ได้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ใช่มือนั้น รักเพื่อนครับ รู้เลยว่ารักเพื่อนแบบใช้ในส่วนที่แบบสะอาดที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมมีถุงเท้าด้วย รู้เลยรักกันมาก ดีมากครับชอบเพื่อนแบบนี้จริงๆเพื่อนรักนะครับป้ายสถานศึกษาปลอดภัยนักเรียนปลอดภัยแต่ครูไม่ปลอดภัยเป็นยังไงไปดู ไอ้เอาไหลมาบอลยังไงซัดปักปักปัก ฮะ ยังไงนะยังไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างไหวไหมโอเคโอเคนักเรียนอีกทีครับอีกทีครับ ไอ้เอ็นดูนะครับนักเรียนมันจะเตะมานี้แล้วเตะสวนไปครับโอ้น็อกไปแล้วนะครับเข้าเป้าไปหนึ่งร้อยอย่าพากเหมือนมวยเลยเว้ย ครับ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็เจ็บแค่นั้นเองครับ ไป ชื่อคลิปนี้นะครับอย่าล้อเล่นกับชีวิตนะครับไปดูกันดีกว่าครับ จุดเตาแก๊สอยู่อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ปุกอะไอ้จิ้มลูกโป่งอะได้ยินแล้วเข้าใจได้ แต่ดังบ้องเนี่ยคืออะไร เสียงกระทะกระทบกับของแข็งนะครับ ขอโทษนะครับเป็นห่วงกระทะหรือเป็นห่วงหัวมากกว่าครับ <laughs> นี่ไงสายเล่นสายแกล้ง โดนซะบ้าง ไปครับดังบล็อกเลยอะตกใจนี่ชื่อคลิปนะครับเสียงดังฟังชัดไม่หักสักคะแนนเลยนะครับไปดูกันดีกว่านะครับไป อ๋อฮะก็เป็นอะไรนั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังอ้องเลยเป็นไรไหมครับเนี่ย ใบพัดนะครับ ก็รู้มันหมุนอยู่ก็มองกันบ้างก็ได้พี่น้องอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่นะครับแต่ไม่ควรเกิดแบบนี้ เป็นห่วงนะครับด้วยความเป็นห่วงจาก okishi ครับ ไปครับ ชื่อคลิปครับตอบแบบเลือดเย็นมาก เป็นนักวิ่งวิ่งมา
เฮ้ย เฮ้ยสุดหล่อมีแฟนหรือยังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาวฝันนักแซวทั้งหลาย เออ มีหมดแล้วครับ พลิกล็อกกันหน้าดูถล่มทลาย สุดยอดไปเลยครับไปไปดูอันอื่นต่อไปต่อไปนี่ครับนี่นะครับยินดีด้วยคนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วไปสวรรค์เลยข้ามขั้นตอนครับไป สี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร ต้องปั๊มหัวใจครับไม่ได้ตบ ไม่ใช่รางวัลแม่งตบรางวัล เอาไปฮะ โอ้ยหนูกระพือหนูกระพืออ๋อโอเค เฉยเลยอ่ะงง ไปครับคลิปนี้นะครับเกือบดับแต่กลับมาได้ครับไปดูกันดีกว่าครับ ตื้อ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 เอ้ยเลยเลยโอ้ ไอ้หัดหมัดยางยืดไม่ได้โอ้ มาเป็นสายนอนเลย เอียงเป็น moonwalk เลยมึง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกขออีกขออีกทีตั้งแต่ feel ไหนพืชถึบจับไปมีต้นไม้หุ่นแล้วอย่างเหนียวเลยต้นไม้พันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือว่าเขาเรียกว่าไงดีอ่าสติสัมปชัญญะถือว่าไวมากครับปุ๊บคว้าปั๊บแล้วต้นไม้แม่งเหนียวด้วย กลับมาได้ สุดยอดครับ ชื่อคลิปแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมนะครับมีจูบกับเลี้ยงข้าวนะครับไปไปดูดีกว่าครับ ไปสิเอาอะไรจูบเหรอเลี้ยงข้าวเลือกอะไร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  ไอ้ สุดยอดไปเลย พาม <laughs> ยังยิ้มปิติ อ่าไปดูให้เลือกอันนั้นแน่แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมครับ ไอ้เรา จูบไปสิครับไอ้ ยิ้มครับผมไอ้อันนี้ยิ้มกว่า เอาไปเลยหนึ่งคะแนนไป แฟนชอบสะกิดแต่เราติดเล่นครับไปดูกันดีกว่าครับเป็นยังไงครับ ไอ้ ผิวปากเลยเอ้ยออกมาเอ้ยต้องมีแน่นอนจัดดิ โอ้ยสัตว์ งานเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะ รู้สึกผ้าปิดตาคุ้นๆนะเราอ่ะ มันไม่ได้ปิดตาใช่ไหมฮะ มันใช้ปิดอย่างอื่นใช่ไหมครับ ไปพุทธังบังตาธรรมังบังตาล่มบังตา เป็นไงไปดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละครับที่มาของว่าเวลาฝนตกอย่าออกจากบ้านครับเพราะมันเปียก ขอให้ถือร่มก็มองไม่เห็นข้างหน้า ครับ ไปเป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีอะไรแนะนำหรือว่าอยากเสนอแนะมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิปได้แท็กคนที่คุณรักนะครับในคลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักดูนะครับในโซเชียลอื่นหรือว่าช่องแชทได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและยังรับชมครับขอบคุณมากจริง ขอให้มีวันหยุดที่ดีวันศุกร์สิบสามนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าถ้ามี ไป